ผมจึงรับประกันว่าแม้ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานขั้นรุนแรงค่าน้ำตาลในเลือดสูงถึง 10 ค่า ค่าน้ำตาลในเลือดลดลง 20 จุด สู่ระดับที่ปลอดภัยในระยะเวลา
ข่าวดีสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานหรือว่าใครที่อยากดูแลสุขภาพต้องห้ามพลาดเลยค่ะ กับ HeviSure Glow ตัวนี้นะคะ เขาเป็นนมธัญพืชโปรตีนจากพืช 100% ระดับพรีเมียมรายแรกนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาผ่านมาตรฐานอย.ซึ่งเขาผลิตมาสำหรับผู้ป่วยเบาหวานโดยเฉพาะบอกเลยนะคะว่าเป็นอาหารเสริมที่ช่วยให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็เพิ่มภูมิต้านทานได้ดีมากทานได้แบบไม่ต้องอดอาหารเลยค่ะ
ผมให้คะแนนนม HeviSure Gold เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆเลยนะครับอันดับหนึ่งเลยนะครับในตลาดปัจจุบัน ซึ่งช่วยแก้ปัญหาที่ต้นตอของปัญหานะครับ เนื่องจากผลิตภัณฑ์ประกอบด้วยสารออกฤทธิ์อินซูเมตซึ่งมีผลโดยตรงต่อการผลิตตัวรับอินซูลินนะครับจากร่างกายซึ่งช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดได้นะครับอย่างมีประสิทธิภาพให้อยู่ในเกณฑ์ที่ ปลอดภัยนะครับที่ 5-6 มิลลิโมลนะครับ
ใช่ค่ะ ตามที่คุณอู๋ได้แบ่งปันไปนะคะ โภชนาการเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานค่ะ แต่มีคำถามมากมายนะคะ ว่าผู้ป่วยโรคเบาหวานควรดื่มนมหรือไม่ เพราะหลายๆคนมักบอกว่า นมเนี่ยมีความหวานจึงกลัวว่าที่จะป้อนให้กับผู้ป่วยนั่นเองจริงไหมคะ
สำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานสามารถดื่มนมได้อย่างสมบูรณ์นะครับ อย่างไรก็ตามนมสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานจำเป็นต้องเป็นไปตามเกณฑ์ต่อไปนี้นะครับ คือข้อแรกนะครับ ต้องเป็นนมที่ไม่เติมน้ำตาลนะครับ ข้อ 2 ก็คือเราเลือกนมที่พร่องมันเนย 3 เป็นนมที่มีอาหารเสริมนะครับ และในกรณีที่มีเงื่อนไขเราสามารถใช้นมเฉพาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานได้นะครับ HeviSure Gold เป็นนมถั่วพิเศษสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานที่สกัดโปรตีนจากพืช 100% นะครับ จากถั่วที่มีคุณค่าทางโภชนาการ 11 ชนิดนำเข้าจากอเมริกา เช่น อัลมอนด์ วอลนัท ซาจิ เมธี ถั่ว เพื่อช่วยชะลอการดูดซึมคาร์โบไฮเดรตสู่กระแสเลือดนะครับ ช่วยลดน้ำตาลในเลือด
ผู้ป่วยควรใช้นม HeviSure Gold ในปริมาณเท่าใดและนานเท่าไหร่คะ
เราได้วิจัยและค้นพบการใช้ HeviSure 3 กระป๋องขึ้นไปจะช่วยให้สารออกฤทธิ์อินซูเมต ส่งเสริมการใช้งานที่ครอบคลุมมากที่สุด ผู้ป่วยจะได้รักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยนานขึ้น โดยหลีกเลี่ยงภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตราย เช่น ตาบอด หัวใจล้มเหลว ไตวาย การตัดแขนขา อาการโคม่า เป็นต้น
อย่างไรก็ตามยังได้รับความคิดเห็นที่หลากหลายเกี่ยวกับประสิทธิภาพของนมเบาหวาน HeviSure Gold นะคะ อย่างเช่น ฉันเป็นเบาหวานชนิดที่ 2 มา 19 ปีแล้ว และฉันก็ได้ใช้ HeviSure Gold มาถึง 2 สัปดาห์แล้ว แต่ยังรู้สึกไม่ดีขึ้น ยังไม่รู้สึกเป็นไปตามที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำแบบนี้ค่ะ
เนื่องจากในขณะนี้ภาวะดื้อต่ออินซูลินและ ตับอ่อนล้มเหลวร่วมกันนะครับ ความผิดปกติของการเผาผลาญอื่นๆด้วยในร่างกายเนี่ยทำให้การควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ยากนะครับและเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนสูงมากนะครับดังนั้นผู้ที่เป็นเบาหวานมานานนะครับเมื่อใช้นม HeviSure Gold เนี่ยนมถั่วที่เหมาะสำหรับโรคเบาหวานของ HeviSure นั้นมาจากพืช 100% นะครับจึงปลอดภัยสำหรับผู้ที่แพ้โปรตีนจากสัตว์ ผู้ที่มีระบบย่อยอาหารอ่อนแอผู้ที่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดกรดยูริกสูง 100% ของผู้ป่วยตอบว่าไม่เคยมีอาการเลอคลื่นไส้ท้องอืดร้อนในหรือมีอาการคันหรืออาการข้างเคียงอื่นใดเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์นี้ผลิตภัณฑ์นี้ได้รับการรับรองมาตรฐานจาก GMP FDA และผ่านการทดสอบทางคลินิกโดย American Institute of Nutrition นะครับดังนั้นทุกคนจึงสามารถใช้ผลิตภัณฑ์นี้ได้อย่างมั่นใจเลยครับ
และสุดท้ายนี้ดิฉันหวังว่าผู้เชี่ยวชาญจะสามารถแบ่งปันบันทึกและคำแนะนำสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานในกระบวนการใช้ HeviSure Gold เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด
ผมเข้าใจว่าผู้ป่วยโรคเบาหวานมักจะกลัวและวิตกกังวลเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์จากนมนะครับอย่างไรก็ตามนมถั่วเป็นแหล่งของสารอาหารที่มีค่า GI ต่ำไม่มีคอเลสเตอรอลไม่ทำให้ค่าดัชนีน้ำตาลสูงนอกจากนี้ HeviSure Gold ยังดีต่อหัวใจไม่ทำร้ายไต ช่วยลดอาการปวดเมื่อยตามร่างกายจากกรดยูริกเกิน 10 วัน
สุดยอดมากเลยค่ะ เรนดี้ต้องขอขอบคุณสำหรับการแบ่งปันอย่างละเอียดและจริงใจจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ เกี่ยวกับโรคเบาหวานและนม HeviSure Gold ขอให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานทุกท่านหายไวๆแล้วก็กลับมามีชีวิตที่มีความสุขและสุขภาพดีทุกวันนะคะ